หลังจากที่ได้ทำคลิปเล่าเรื่องเกี่ยวกับ การรักษาคนที่ฉีดสารที่ อวัยวะเพศนะครับโดยเฉพาะผู้ชายมาหลายคลิปแล้วเนี่ยก็มีคนไข้ส่งมาถามว่าหมอเคยเจอคนที่ฉีดที่แก้มมาหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกว่าเจอแล้วก็เจอเป็นประจำอยู่แล้วนะครับสารคนที่ฉีดสารพวกนี้มาโดยปกติที่เขาฉีดสารพวกนี้มาเนี่ยเขาจะฉีดตั้งแต่ที่หน้าผากเลยครับบางคนฉีดสารที่หน้าผากนะครับบางคนฉีดเติมขมับบางคนฉีดที่แก้มให้แก้มมันดูอูมขึ้นบางคนฉีดใต้ตาเขาเรียกว่า dolly eye นะครับบางคนฉีดที่จมูกนะครับเมื่อสมัยก่อนนิยมฉีดที่จมูกแล้วก็ ฉีดที่คางนะครับ ปัญหาอยู่ที่ว่าถ้าฉีดสารตัวที่มันสลายเนี่ยอันนี้ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าฉีดตัวที่มันไม่สลายเนี่ยอย่างเช่นเกิน1ปี2ปีแล้วมันไม่สลายเนี่ยพวกนี้จะเกิดปัญหาละนะครับปัญหาที่เราเจอได้คือว่ามันจะไหลแล้วมันก็ย้อยได้นะครับการรักษาเราแบ่งเป็น2แบบเลยนะครับแบบแรกคือว่าถ้าอยู่แนวกลาง กับอันที่2คืออยู่แนวข้างนะครับถ้าอยู่แนวกลางกับแนวข้างเนาะ เราต้องมารู้กายวิภาคอันหนึ่งก่อนก็คือว่าหน้าเราเนี่ยมันจะมีเส้นเลือดมันจะมีเส้นประสาทวิ่งมาเลี้ยง5เส้นนะครับเส้นบนเนี่ย เลี้ยงหน้าผากและคิ้วเส้น2หลับตาเส้น3เอาไว้ยิ้มนะครับยิ้มล่างแล้วก็ยิ้มมุมปากด้านล่างนะครับเอาไว้ปากดึงลงนะครับ ในกรณีของถ้าฉีดตรงสารตรงกลางมาเนี่ยตรงกลางเนี่ยมันไม่มีเส้นประสาทมันวิ่งไปไม่ถึงเพราะฉะนั้นการรักษาพวกนี้เนี่ยเราใช้การขูดอย่างเช่นการขูดจมูกนะครับการขูดคาง แต่ถ้าหากว่าฉีดตรงด้านข้างมาเนี่ยนะครับถ้าเราไปขูดเนี่ยหนึ่งคือขูดยากสองเมื่อมันขูดยากปุ๊บแล้วเนี่ยสารกับเส้นประสาทมันอยู่ใกล้เคียงกันมันแทบจะผสมกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะพยายามดึงออก หรือเอาสารพวกนี้ออกเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับต้องถือว่ายากมากๆเพราะมันอยู่ชิดกัน เพราะฉะนั้นถ้ายากมากเนี่ยถ้าหากว่าอันที่สองอันที่สามถ้าเราเกิดไปโดนมันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างเช่นถ้าหากว่าฉีดตรงนี้ปุ๊บแล้วเราพยายามไปเลาะมันนะครับทำให้ยักคิ้วไม่ได้หนึ่งข้างข้างที่โดน ถ้าโดนเส้น2ก็ทำให้หลับตาไม่สนิทนะครับโดนเส้น3เส้น4ยิ้มไม่ได้นะครับเป็นอาการปากเบี้ยวยิ้มไม่ขึ้นหรือว่าปากล่างจะเป็นอย่างนี้คล้ายๆหน้าเบี้ยวขึ้นมา เพราะฉะนั้นสรุปก็คือว่าถ้าฉีดตรงแนวกลางนะครับฉีดตรงแนวกลางเนี่ยขูดได้นะครับขูดเสร็จปุ๊บรอดู3เดือนเมื่อยุบปุ๊บในส่วนที่ยังเหลืออยู่บ้างแล้วก็ฉีดไอ้พวกยาที่มันช่วยสลายพังผืด นะครับได้ให้มันช่วยยุบลงส่วนกรณีฉีดด้านข้างถามว่าทำไงโดยปกติแล้วก็จะพยายามใช้การเขาเรียกเป็นการรักษาที่ปลายเหตุก็คือว่าใช้การฉีดสลายนะครับใช้การฉีดสลายแล้วดูเดือนละครั้งเดือนละครั้งเดือนละครั้งมันจะค่อยยุบลงไปเรื่อยๆนะครับอาจจะช้าหน่อยแต่ว่ามันก็ดูปลอดภัยแล้วก็ได้ผลนะครับส่วนกรณีที่ฉีดเขาเรียกเป็น dolly eye กรณีนี้เนี่ยก็การรักษาก็ค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งตรงที่ว่าถ้าเราขูดตื้นไปเนี่ยบางทีมันบุ๋มนะครับแล้วเราก็จะพยายามขูดคล้ายๆทำตาล่างเลยครับแล้วก็ดึงให้มันตึงขึ้นมาหน่อยหนึ่งเพื่อให้มันดูไม่ห้อยลงไป